Hello，各位สวนลุงล้าน粉丝大家好，现在我在那个泰国ปทุมธานี府水果批发市场带大家看看各种各样的泰国水果ครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดไทยนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับจะพาทุกท่านมา ชมนะครับผลไม้ตลาดผลไม้ต่างประเทศนานาชาตินะครับ ตลาดผลไม้นานาชาติแล้วก็ผลไม้ที่ตลาดไทยนะครับ ตอนนี้ก็ผมอยู่ที่ตลาดผลไม้ ตลาดผลไม้ฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวจะพาไป ชมแผงผลไม้แผงหนึ่งที่ ขาย ฝรั่งไส้แดงไต้หวันนะครับ ฝรั่งไส้แดงไต้หวันนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ อยู่ตลาดผลไม้รวมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเซ่นไหว้นะครับ ร้านเฮียชอบนี่ไง มาถึงแล้วนะครับ เข้ามาเรื่อยๆ นี่นะครับ ถึงร้านเฮียชอบแล้วนะครับ ฝรั่งไส้แดง นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ร้านเฮียชอบตลาดไทยนะครับ
ผมคมสันคงมณีครับ ในนามของร้านชอบผลไม้ขายผลไม้ส่งที่ตลาดไทยนะครับ ผมอยู่ที่ จังหวัดนครปฐมอำเภอสามพรานครับตำบลคลองจินดาก็ ก่อนที่จะมาทำการค้าขายเนี่ยผมได้ ทำอาชีพ เกษตรกรมาก่อน ด้วยการปลูกฝรั่ง จากนั้นก็เข้าสู่วงการค้าขาย ที่ตลาดไทยครับ ระยะเวลาการค้าขายก็ประมาณ 30 ปีครับ
30 ปีแล้วคือตั้งแต่ตลาดไทยเริ่มเลยใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ตลาดไทยเริ่มแต่ก่อนจริงๆแล้วก่อนหน้าตลาดไทยจะเปิด เปิดตลาดนะผมได้ทำการค้าขายที่ตลาดสี่เมืองมาก่อน
อ๋อสีม่วงอยู่ตรงรังสิต
ประมาณสัก5 ปีขั้นต่ำแล้วนะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ตลาดไทยเปิด
ครับ
ก็ ย้ายจากตลาดสี่เมือง
ครับ
มาทำการค้าที่ตลาดไท
ครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันณเวลานี้
แล้ววันแรกที่มาที่ตลาดไทนี่ขายอะไรครับ
ก็ จะมีฝรั่ง แป้นสีทอง ฝรั่งไร้เมล็ด ฝรั่งกิมจู ต่อมาก็จะมีฝรั่งพันธุ์ ไส้แดงซึ่งจะมีสายพันธุ์อยู่ที่เขาเรียกกันคร่าวๆก็คือ4สายพันธุ์นะ
ครับ ครับผม
ก็จะมีพันธุ์ต้นหงมี่เฟิ่นหงมี่หงเป่าสือ
ครับ หงเป่าซือก็
ก็พันธุ์แตงโมนะ
แตงโม หงจ้วนด้วยใช่ไหมครับ
ที่ หงจ้วนเลยครับไส้แดงช่วงใหม่ๆก็
ครับ
ตอนนั้นยังมีคนปลูกน้อยนะ
ครับผม
ตอนนั้นก็เข้าสู่ท้องตลาดก็ไม่เยอะ
ครับ
แล้วมาช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย เกษตรกรได้ ปลูกเพิ่มขึ้นมา
ครับ
จากที่ว่าเคยมีอยู่แค่เจ้าสองเจ้าก็เพิ่มมาหลายๆเจ้า
ครับผม
เพราะไส้แดงเมื่อก่อนนี้ รู้สึกว่าจะมีแค่เจ้าสองเจ้าแล้วตอนหลังเนี้ยราคาดีขึ้นมาแล้วคนก็จะเริ่มปลูกกันเยอะ
ครับ ราคาตอนนั้นอยู่ที่ขายส่งขายปลีกยังไงครับโล
ช่วงที่ออกใหม่ๆเนี่ยโลละ100 กว่า
ละ100กว่า
นะครับ
รับมาใช่ไหมครับโลละ100
ใช่100 กว่าครับ
ครับ
หลังจากนั้นมา2 ปีหลังเนี้ยมันก็จะเริ่มเยอะขึ้นมาเยอะขึ้นมาเยอะขึ้นมา
ครับ
ราคาก็จะถอยลงมาตามสินค้าเพิ่มขึ้นมานะครับ
ตาม ครับ ตอนนี้ปี256ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
256
ปีนี้ครับคือปีนี้
ปีนี้ราคาอยู่ที่
ราคาขายส่งขายปลีก
ช่วงก่อนเนี้ยราคาตั้งแต่70ลงมา
ครับ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ผลผลิตออกมาเยอะ
ครับ ครับผม
เยอะขึ้นมาก็ราคาก็จะถอยลงมาก็จะเหลือตอนนี้เหลือประมาณ40 35 ถึง 40ดีกว่านะ
ก็เป็นธรรมชาติของตลาด
ใช่ธรรมชาติของผลไม้ที่จะมา ล้นขึ้นมานิดนึง บวกกับฝรั่งกิมจูตัวนี้ออกเยอะ
อ๋อมันก็เลย
แป้นสีทองออกเยอะ
มาชนกัน
ชนกันปุ๊บทำให้สินค้าผลไม้เนี่ยล้นตลาด
ครับผม
พอล้นตลาดปุ๊บ ฝรั่งกิมจูลงแป้นลง
ครับ
ก็เลยทำให้ฝรั่งพันธุ์ไส้แดงที่ว่า 3สายพันธุ์4สายพันธุ์เนี่ยก็จะถอยลงมา
ครับ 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 แล้วลูกค้าจะถามหาพันธุ์ไหนเป็นพิเศษไหมครับ เวลาลูกค้ามาถามซื้อเฮีย
จริงๆแล้วเขาก็ถามทุกสายพันธุ์นะ
ครับ
บางคนก็ต้องการไส้แดง
ครับ
แต่บางคนก็บอกต้องการผลไม้ที่ถูกหน่อยก็จะเป็นฝรั่งกิมจูกับฝรั่งแป้น
อ๋อ เพราะเขารับไปขายใช่ไหมครับ
ใช่เขารับไปขายที่ในตลาดที่ว่าราคาจะเบาๆนิดนึง
ครับครับ
ส่วนไส้แดงก็ลูกค้าที่ต้องการที่เคยซื้อเคยขายเนี่ยเขาก็จะต้องการไส้แดง
ครับ
ก็จะมีถามหา
ครับ
ก็ยังขายได้อยู่ครับขายได้ดี
แล้วไอ้ฝรั่งไส้แดงกับเมื่อเปรียบเทียบกับพวกไส้ขาวเนี่ยมันเก็บไว้ได้นานไหมครับต้องแช่ห้องเย็นไหมอะไรยังไงไหมครับ
ไส้ขาวเนี่ยเป็นฝรั่งกิมจูอะไรเม็ดเนี่ยความอึดทนเนี่ยจะสู้ไส้แดงไม่ได้
ครับผม
นะสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
พอไส้แดงเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเหลือไว้เนี่ยคือจำหน่ายไม่หมด
ครับ
แต่พรุ่งนี้อยู่ก็ลูกก็ยังแข็ง
ครับ
ยังสดอยู่
ครับ
แต่สายพันธุ์อื่นเนี่ยเวลาค้างคืนพรุ่งนี้ก็จะมีอาการนิ่มอ่อนลงตามสภาพผลไม้นะ
อ๋อ ครับครับ
แต่ไส้แดงนี่จะแข็งแรงหน่อยอยู่ได้ทนหน่อยครับ
ครับผม เวลาลูกค้าจะมาซื้อพี่ชอบเนี่ยมีผลตลอดทั้งปีไหมครับหรือว่ามีเป็นช่วงๆหรือว่ายังไงครับ
ผลไม้ไส้แดงเนี่ยมันจะมี แทบจะตลอดทั้งปีแต่มันก็จะขาดช่วงคือก็ขาดแบบจากที่ว่าเก็บได้เยอะ
ทั้งปีเลยใช่ไหมครับ
ก็จะเหลือน้อยลงเนี้ยแต่ก็มีต่อเนื่องนะต่อเนื่อง
ครับ ครับ ถ้าจะแนะนำช่วงที่ฝรั่งไส้แดงราคาสูงอยากให้ทำออกมาช่วงไหนครับที่ราคาดีครับ
ราคาดีน่าจะช่วงประมาณช่วงเดือนกรกฎาสิงหานะ
กรกฎาสิงหาใช่ไหมครับ
ต่อเนื่องกันยา
ครับผม
ราคาจะสูงขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ60
ครับ
ถึง 70อะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นกิมจูออกเยอะ มันก็จะถอยลงมาตาม
กิมจูจะออกช่วงเดือนไหนครับ
ช่วงเดือนเนี่ย ระหว่างกันยากับตุลาเนี่ยมันจะเชื่อมต่อ
อ๋อครับ
ตุลานี้จะเยอะ
ครับผม
ครับเยอะ
ก็ แล้วผลไม้ที่ร้านเฮียนี่มีรับรองอะไรยังไงครับของกรมวิชาการเกษตร
ก็จะมีใบรับรองฝรั่ง สายพันธุ์ต่างๆนะ
ครับผม
ไปรับรองสินค้าคุณภาพของเกษตรปริมณฑลเขตใกล้เคียงแถวนี้นะ
ครับผม
ก็จะมีกรุงเทพนครปฐม สระบุรีอยุธยาลพบุรีเนี่ย
ครับ
ลูกค้าก็สามารถที่วิ่งมาซื้อ ที่ร้านผมได้เลยที่ตลาดไทยเนี่ยนะ
ครับผม
ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดส่วนใหญ่ทางภาคเหนือ ภาคอีสานภาคใต้นะส่วนใหญ่เขาจะ
ครับ
โทรมาสั่งหรือไลน์มาสั่งแล้วเขาจะปล่อยรถมารับสินค้าส่วนใหญ่นะครับ
อ๋อมีจากจังหวัดก็มาเยอะใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ ต่างจังหวัดเข้ามาเยอะผมส่วนใหญ่แล้วลูกค้าต่างจังหวัดทางอีสานทางเหนือเยอะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ภาคตะวันออกจันทบุรีตั้งแต่ชลบุรีเรื่อยไปถึงตราดนะครับ
ครับ
ลูกค้าอันนั้น เขาจะเดินทางไกล ก็จะไม่สะดวกเขาจะปล่อยรถมารับสินค้า
อ๋อก็คือวันเดียวถึง
เราก็จัดสินค้า ใช่
วันเดียวถึงแล้วเฮียขาย วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยฝรั่งไส้แดงนี่ประมาณกี่ตันครับ
น่าจะไม่ต่ำกว่า500 โล อาทิตย์หนึ่งน่าไม่ต่ำกว่า3 ตันนะ3 ตัน
3 ตันต่ออาทิตย์ใช่ไหมครับ
ต่ออาทิตย์นะช่วงเยอะๆหน่อยนะ
ครับผม
ช่วงนี้ที่ผม มีลูกสวนอย่างสวนคุณทรงวุฒินะแล้วก็จะมีลูกสวนเจ้าอื่นก็จะรายย่อยๆลงมา
ครับ ครับผม ครับ
บวก เบ็ดเสร็จแล้วอาทิตย์น่าจะประมาณ 3 ถึง 4 ตันนะ
ครับ 3 ถึง
ต่อ1 อาทิตย์นะครับ
4 ตัน
ประมาณนั้นนะครับ
ครับผมถ้าลูกค้าจะมาหาร้านเฮียนี่มาได้ที่ไหนครับ
ลูกค้ามาสามารถที่จะเดินทางมาเองก็
ตรง
ตลาดไทยอยู่ติด
ตลาด
ถนนพหลโยธินเลยนะ
ครับผม
ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ครับผม
สามารถ จะวิ่งมาซื้อหาสินค้าที่ร้านเราได้ตลอด
ที่ตลาดผลไม้รวม
ตลาดไทยนะตลาดผลไม้รวม
อ๋อแล้ว
อาคารผลไม้รวม
ข้าง
หลังธนาคารกรุงเทพ
อ๋อหลังธนาคารกรุงเทพครับผม
ใช่ครับ หลังธนาคาร อาคารกรุงเทพเนี่ยจะเป็นตลาด จะป้ายตัวใหญ่ว่าตลาดผลไม้รวม
ครับเดี๋ยวเฮียบอกหมายเลขโทรศัพท์หน่อยครับ
สามารถติดต่อได้ที่เลขหมายเลขโทรศัพท์มา 081 832 7785
ครับผม โอเคครับ
สินค้าเราจะเปิดร้านประมาณ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นทุกวันไม่มีวันหยุดราชการ
โอเคครับ
เปิดขายทุกวันเลยครับ
โอเคครับขอบคุณเฮียมากที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
ทั้งปีครับ ขอบคุณทางช่องมากครับที่มาสัมภาษณ์ผมขอบคุณมากครับ
ครับครับผม ครับครับสวัสดีครับ